กรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับนะ มันก็อยู่รู้อยู่แก่ใจ FC ว่าสุดท้าย คุณได้ทำความผิดหรือไม่นะครับแต่ก่อนนะคืออะไร รู้อยู่แก่ใจไม่รู้จะไปพูดยังไง สุดท้ายคุณก็ต้องนะครับ ได้รับผลของการกระทำนั้นๆอยู่แล้วมันชัดเจน อย่าไปฝืน อย่าไปฝืนนะครับ ฝืนก็ไม่มีประโยชน์ รับสารภาพ มันผิดก็เข้าสู่กระบวนการไปอันเนี้ย แอดว่าเต็มที่ก็โดนปรับนะ โดนปรับไปเพราะว่า มันเป็นเรื่องแรก แต่ไม่ใช่เรื่องมันเป็นหลายๆเรื่องที่ผ่านมาแหละแต่มันเป็นเรื่องแรกของการทำความผิดแบบนี้ ถามว่าก็ต้องถามว่าลุงเคยโดนไหม ทุกอย่าง นะเบ็ดเสร็จ ว่าแกจะหลุดพ้นตรงนั้นก็เหลือแต่ตรงคดีใหญ่นั่นแหละ ที่แกต้องโดนหนักอยู่นะเห็นไหมมันก็ต้องถามว่า นั่นคือการกระทำของใครอ่ะ นั่นคือการกระทำของใครต้องดูกันตรงนั้น คุณ นะ มัน ผีสางเทวดาเห็นนะไอซีนะบอกได้เลยผีสางเทวดาเขาเห็นอยู่แล้ว คุณทำยังไงก็ได้อย่างนั้น <laughs> แม่ต้องโวยวายใช่ไหม ก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ FC ว่าเขาต้องโวยวายไปก่อนต้องแสดง กำลังก่อนนะครับแสดงพละกำลังก่อนแต่สุดท้าย คุณก็ต้องไปยอมรับอยู่ดี ว่าผิดถูกตรงนั้นนะ พอเข้าสู่กระบวนการคุณก็ต้องไปยอมรับอยู่ข้างบนอยู่ดี ถูกไหมคุณก็ต้องไปยอมรับอยู่ดี นี่แหละ คุณจะมาตีโพตีพายตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์แอดว่าไม่มีประโยชน์ เมื่อเข้าสู่กระบวนการมันก็จบแล้วใช่ไหม กระทบชาวบ้าน ชาวบ้านอ่ะแอดบอกได้เลยนะว่าถ้าไม่มีใครไปร้องเขาก็ไม่ได้มาตรวจสอบนะผิดถูกยังไง คุณบอกว่าเขา ทำกันเนี่ยคุณต้องไปดูเขา ไปตรวจสอบสิ คุณต้องไปร้องเขาไง <laughs> คุณก็ต้องไปร้องเขาเองนะคนในหมู่บ้านร้องคนในหมู่บ้านนะก็ลองคิดดูสินะ ว่ามันคืออะไร ก็ดูเอาเองกันแล้วกันนะ กดไลค์ให้แล้วครับแอดสุนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ หนูไม่ยอม <laughs> คุณจะไปบอกเจ้าหน้าที่เขาไปกลั่นแกล้งหนูไม่ได้นะเขาก็ไป ถ้าเขาไม่ไปเนี่ย FC เขาก็โดน157สิถูกไหมเมื่อมีผู้ร้องเข้าไป ให้มาตรวจสอบหน่อยว่าผิดถูกยังไงถูกไหมเขาก็มาตามที่คนไปร้องทุกที่แหละ ถ้าคุณไม่มาเดี๋ยวคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณไม่มาคุณก็จะโดนอยู่ ถ้าคุณไปร้องเขาก็จะไปตรวจสอบว่าถูกหรือผิดเงี้ยนะไงเข้าสู่กระบวนการก็ตรวจสอบได้นี่ จะไปหาว่าเขากลั่นแกล้งเขามีหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้ว หน้าที่ของเขาก็คือไปตรวจสอบตามที่ถูกร้องเรียนมาไม่ว่าที่ไหนทุกที่ เขาก็จะไปตรวจสอบว่าผิดถูกตรงไหนยังไง เข้าสู่กระบวนการดิ แล้วผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้นนะถ้าคุณถูกคุณก็ไปฟ้องร้องเขากลับคืนได้นี่ มันไม่เห็นเป็นไรเลย ถูกไหมง่ายๆเอง คุณจะไปร้องว่าจะเจ้าหน้าที่เขาไปฟ้องมันไม่ได้ ไปกลั่นแกล้งมันไม่ใช่เนี่ยเขาก็ไปตามคนร้องอะไรใครก็ได้คุณก็ไปร้องเขาก็ต้องมา เรื่องเจาะบาดาลนะครับ FC เรื่องเจาะบาดาล เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่เราไม่ได้เห็นหรอกนะครับนะ ก็เขาไปร้องเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาตรวจสอบถูกไหมนะมาตรวจดูว่าที่เขาไปร้องนะผิดถูกไงก็ไปดูหลักฐานดูนู่นดูนี่ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบว่าเป็นผิดถูกยังไงคุณได้ทำเรื่องร้องขอ ดำเนินการตรงนี้ จริงหรือเปล่าได้หรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องตรวจสอบไปตามกระบวนการ มันแค่นี้เอง FC ไปตีโพตีพายนี่คืออะไร ถามว่าเขาจะเลิกไหมคุณตีโพตีพายไปแล้วเขาจะเลิกไหม เขาจะเลิกสนใจไหมไม่เลย ทุกอย่างก็ดำเนินการต่อไปนั่นแหละ นะมันมีความผิดด้วยใช่ไหม นาง ได้ไหม เยี่ยมสุดๆล่ะ <laughs> ใจเย็นๆมันยังไม่เข้าสู่กระบวนการเลยนะเรื่องนี้คือมันไม่เหมือนเรื่องอื่นนะเรื่องพวกนี้นะ เรื่องนี้มันเป็นทรัพย์สิน ของราชการเนี่ย นะมันเป็นสถานที่อะไรยังไงเนี่ยมันต้องทำให้ถูกต้องถูกไหมเหมือนกันลุงไปสร้างห้องน้ำมันก็ยังขอไปตรวจสอบเลยถูกไหมมันก็เหมือนกัน สร้างพญานาคมันก็ขอไปตรวจสอบ มันก็เหมือนกัน FC <laughs> ก็จะไปตีโพยตีพายทำไมทางโน้นเขาก็โดนเหมือนกัน เห็นไหมขนาดที่ถูกต้องเลยนะ เขาก็โดนก็โดนเขาก็ตรวจสอบได้ดิเขาให้ตรวจสอบไปไม่เห็นจะซีเรียสอะไรเลย อย่าไปซีเรียสนะ <laughs> เขาเรียกว่าร้อนตัวเองหรือเปล่า เขาไปสร้างห้องน้ำสร้างบ้านสร้างครัวเรือนเนี่ยเขายังโดนตรวจสอบเลย ถามว่ามันจู้จี้จุกจิกไหมมันก็มีแหละ แต่เขาคุณก็ทำให้ถูกก็แล้วกันเขาก็ยังพูดอยู่คนผู้ร้องอ่ะเขาบอกถ้าคุณทำถูกก็แล้วไปสิเขาว่าอย่างนี้ คุณทำถูกก็แล้วไปถ้าคุณทำไม่ถูกก็ต้องเข้าสู่กระบวนการผู้ร้องก็เขาพูดอย่างนี้เขาเป็นคนสอนเองฝั่งเขานั่นแหละสอนเอง ใช่ไหมเขาสอนเองว่า คุณต้องทำให้ถูกนะถ้าคุณทำไม่ถูกคุณก็ผิดสิใช่ไหม เพราะว่าคุณทำไม่ถูกคุณจะไปโทษใครได้เขาพูดอย่างนี้คุณทำไม่ถูกเองอันนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาหาเขาอีกว่าคุณทำถูกหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณทำไม่ถูกก็ต้องว่ากันไปตามนั้น ถูก ทุกอย่าง ไม่ว่าแกจะไปอยู่ที่นู้นน่ะแกก็โดนตรวจสอบ โดนร้องเรียนสร้างห้องน้ำแกก็โดนร้อง นะทำน้ำปลาร้าก็ยังโดนร้องนะครับนะ <laughs> เห็นไหม ทุกอย่าง FC แล้วคิดดูว่ามันจะยังไงล่ะถูกไหม อ้าวก็คุณไม่ดังนี่นะคุณไม่อยู่ในกระแสนี่ถูกไหมเขาจะไปร้องต้องมีผู้ร้องก่อนนะเขาถึงจะไปตรวจสอบถูกไหมแต่ถ้าไม่มีก็อยู่ใช้ไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีปัญหา เพราะว่าไม่มีใครไปร้องคุณไงคุณก็ไม่ได้รับผลอะไรทั้งนั้นเนี่ยแต่ถ้ามีคนไปร้องเนี่ยเขาก็ต้องมาตรวจสอบว่าผิดถูกยังไงแค่นั้นเอง เอาก็บอกไปสิเขาก็นั่นแหละคือจุดไฟเผาบ้านน่ะนั่นเลย ถ้าเขาจะไปร้องงั้นน่ะอันนั้นคือจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วบอกตรงว่าเราจะได้รู้ว่าเขาไปร้องชาวบ้าน ก็นั่นไงนี่คือประเด็นแล้วนี่คือให้เข้าประเด็นแล้วเรื่องนี้คือต้องเข้าสู่ประเด็นแล้วเพราะอะไร คุณทำแบบนี้แล้วคุณคิดคุณจะอยู่เนี้ยลำบากไหม <laughs> คุณคิดว่าคุณจะอยู่เนี่ยลำบากไหม เอาแค่นั้นง่ายๆ ก็มันไม่มีใครไปร้องไงใคร ถ้ามีคนไปร้องเขาก็ต้องมาตรวจสอบคุณอยู่ดีถูกไหมผิดถูก คุณก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ถูกไหม มันก็แค่นั้น ไม่เห็นจะมีปัญหาแต่ต้องมีคนไปร้องเรียนก่อนนะเขาถึงจะมาตรวจสอบนะถ้าคุณไม่ไปร้องเรียนเขาก็ไม่มา ถูกต้องครับผม ทุกอย่างมันต้องขออนุญาต มันก็ถูกต้องแหละมันไม่ผิดหรอก ถูกต้อง มันไม่ผิดหรอก ถือว่าถูกต้อง ก็คือว่าตามกฎหมายอ่ะ ตามกฎหมาย ถ้าเขาจะดึงเอาชาวบ้านเข้ามา ก็แล้วแต่เขา คุณต้องเป็นผู้ร้องนะ คุณต้องเป็นโจทก์เป็นผู้นำร้องก่อน นั่นแหละ อันนั้นนะถูกต้อง แล้วใครจะมาร้องแทนคุณอ่ะ มันต้องดูตรงนั้นน่ะ มันชัดเจนไหมล่ะ อันนี้ล่ะ เราพูดกันตรงๆมาตรงๆไปตรงมากันแหละนะครับ ยังกลัวเหรอ <laughs> ทำไมไม่แต่งตั้งให้เป็นผู้นำไปซะเลยอ่ะ ถ้าเขาเก่งขนาดนั้น ก็แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้นำไปซะเลยสินะ ถ้ากลัวก็อย่าไปเป็น นะ ใช่ มันก็ต้องตามนั้นแหละนะครับ ก็ต้องขออนุญาต มันก็ตามกระบวนการ ตามนั้นแหละนะครับ แสบตาเลยพิมพ์ผิดเหรอ <laughs> คุณสิริพร ขับรถ TikTok ใช่ไหม นี่แหละ FC นะ ยังไงก็ต้องผิดนะ สุดท้ายนะ เอาบอกตรงนะ สุดท้ายคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเรื่องนี้ถูกไหมผิดถูก คุณก็ต้องไปว่าข้างโน้นข้างบน แต่คุณจะมาตัดสินตัวเองว่าคุณไม่ผิดเนี่ยนะ คุณถูกกลั่นแกล้งคุณไม่ผิดเนี่ย ไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าสู่กระบวนการไปก่อนว่ามันผิดถูกยังไงใช่ไหม ใช่ นั่นก็เห็นกันแหละว่าสุดท้ายแล้ว ใครคือดีกับไม่ดี คุณก็พิจารณาเอาเองไง ชาวบ้านเขารู้กันดีอยู่แล้ว ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาถามว่าเขามีปฏิสัมพันธ์กันไหมไม่หรอก เขาก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วยิ่งคุณถ้าคุณไปเล่นชาวบ้านเขาเนี่ย คุณก็ต้องเป็นคนดำเนินการเรื่องราวของคุณเอง คุณก็ต้องตั้งตนของคุณเอง ถูกไหม เพราะว่ามีรายชื่อคนร้องอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ อันนี้ชัดเจน ถ้าคุณอยากจะไปร้องชาวบ้านเขาก็เชิญตามสบายอยู่แล้ว ก็แล้วแต่คุณ คุณจะไปเอาคนไหนก็ได้ คุณก็ตั้งตนมา ก็ว่ากันไป ตามกระบวนการ นะ คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อะ ใช่ครับผม เขาไม่ได้อยู่ไง แต่เขาเข้าไปที่สภ.เลยนะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่กล้าโทร ใช่ไหมอายเขาไหม <laughs> นะ คืออย่างว่านะมันต้อง เป็นผู้นำมันต้องอยู่เหนือกับลูกบ้านนะ ถึงจะเป็นผู้นำได้เอาพูดตรงๆนะ อันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะพูดตรงๆ มันต้อง เราต้องอยู่เหนือในหมู่บ้านเนี้ยเราต้องเป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำในทางที่ถูกต้อง เราจะต้องไม่ปกปิด อันไหนก็แล้วแต่ เราต้องไม่ปกป้องใครถ้าทำผิด สะใจเหลือหลายใช่ไหม ทุ่งนา ผมทุกบ้านใช่ไหม มันไม่มีใครไปร้องเรียนเนี่ยผิดถูกถูกไหมล่ะมันไม่มีใครไปร้องเรียนก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนี่ย คุณไม่ได้มีแสงอยู่ในนี้ไง <laughs> เขาเรียกว่าแสงนะแสงอะไรก็ไม่แน่ใจนะเป็นแสง อันนี้ก็ไม่รู้สินะ <coughs> เป็นแสง เพราะฉะนั้น คุณไม่ได้ มีปัญหากับใครถูกไหม ถ้าลองคุณมีปัญหากับใครสิ มีข้อพิพาทกับคนนั้นคนนี้นะครับ มีศัตรูเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่เหลือซากหรอกแอดพูดได้เลยเดี๋ยวคุณก็โดนเอาจริงๆ เดี๋ยวคุณก็ต้องโดนคนนู้นคนนี้กลั่นแกล้งคนนั้นร้องกลั่นแกล้งคุณอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกว่ากลั่นแกล้งมันต้องดูว่ากลั่นแกล้งเนี่ยผิดหรือถูกแค่นั้นเอง ถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่ถ้าถูกคุณฟ้องเขากลับได้เลย ไล่เลย ใครเป็นคนไปร้องให้คุณเสียหายคุณฟ้องได้หมดแหละ